เชฟป้อมเผยความจริงเล่าวันแต่งงาน อดีตสามีกระซิบข้างหูทนอยู่ ยี่สิบ ปี ตัดสินใจขอชีวิตคืนที่ผ่านมาเก็บไว้คนเดียวไม่ได้เล่าให้ใครฟังเลย มันเป็น ฝังอยู่คนเดียว อยากจะบอกให้คนที่ได้ฟังได้รู้ว่าอะไรจะเกิดจัดการมันซะไม่ต้องไปต่อ เชฟป้อมได้มาเผยเรื่องราวในชีวิตพร้อม และเผยความรักแบบทุกซอกทุกมุมในใจ โดยเจ้าตัวได้บอกว่าตอนเป็นเด็กเคยโดนด่าว่าอ้วนดำมาตลอด ถึงขนาดมีคนบอกว่าอ้วนดำขนาดนี้เก็บไว้ ก้นครัวเถอะ ป้าข้างบ้านก็บอกว่าเจอแบบนี้ให้ฟรีแถม ของให้ก็ไม่ขอให้ลูกชายหรอก เราได้ยินกับหูเลยจนความรักเริ่มจริงจังเกิดขึ้น ตอนอยู่มหาวิทยาลัยประมาณปีสอง หลังจากนั้นก็เริ่มมีความรัก ตอนนั้นพอเราเจอคนที่เด็กกว่า ทำมีขี้หึงก้องแก๊งเราก็รำคาญเลยคิดว่าคนอย่างเราต้องได้คนเป็นผู้ใหญ่แรกๆก็คุยกันรู้เรื่องเหมือน เพื่อนคุณพ่อแหละ คือเรื่องของเรื่องตอนที่เป็นนักร้องเยาวชนมันก็มีรูปลงหนังสือพิมพ์ก็เลือกรูปเดียวไปลงมีประวัติอะไรอย่างนี้ ทางคุณพ่อเขาก็ส่งรูปนี้ไปให้ลูกชายอยู่เมืองนอก และก็มาคุยกันตอนที่คุยกันข้อแรกเป็นผู้ใหญ่ เขาอายุมากกว่าเราสิบห้าปีสบายแล้วอายุเด็กกว่าน่าจะพูดรู้เรื่องเลยเจอกันเจ็ดวันเขาก็ขอมั่นก็มั่น มั่นเจ็ดวันคือเพื่อนตกใจหมดทั้งประเทศ แต่หลังจากนั้น พอถึงเชิงพ่อบอกน่าเกลียดลูกจะมั่นเลย แต่งเลยเดี๋ยวเขาหาว่าผิดพลาดทางเทคนิค ดึงยืดไปอีกประมาณ หกถึงเจ็ด เดือนกว่าจะแต่ง วันที่ได้ใช้ชีวิตคู่ขอสารภาพเลยว่า เป็นแต่งงานที่ทำให้เราน้ำตาตกเลยเก็บไว้ในใจคนเดียว ไม่เล่าให้ใครฟัง ถ้าให้คุณได้ยินอย่างในรายการที่นี่ที่แรก ตอนทำบุญตอนเช้าก็มีถ่ายรูปช่างภาพก็บอกว่าใกล้ๆกันนิด เขาก็หันมาพูดข้างหูเราว่า ก็ไม่ได้รักกันนี่ ประโยคนั้นใจร้ายมาก เราเจอประโยคแบบนี้แล้วเราก็ไม่กล้าพอที่จะลุกขึ้น ซึ่งตอนนั้นเราอายุแค่ ยี่สิบสาม ปี ซึ่งเราไม่กล้าทำอะไร เรายังห่วงหน้าตาพ่อแม่เขาพ่อแม่เรา แต่ก็อยู่มามีลูกสามคน เรื่องนี้ไม่ได้เล่าให้ใครฟัง ที่ผ่านมาเก็บไว้ในใจคนเดียว ไม่ได้เล่าให้ใครฟังเลย มันฟังอยู่คนเดียว อยากจะบอกให้คนที่ได้ฟังได้รู้ว่า อะไรจะเกิดจัดการมันซะไม่ต้องไปต่อ มันเป็นสัญญาณอันตรายอยู่แล้ว หลังจากนั้นก็ย้ายไปอยู่อเมริกา และกลับมาเมืองไทย ถามว่ามีเรื่องมือที่สามไหม ตอบเลยว่ามีหลายมือมาก เรารู้สึกแต่ก็ไม่ได้ถามอะไร เรามีลูกทำให้เราไม่มีเวลาคิดเลย แต่มันก็บั่นทอนความรักเราไปเลย แต่เราก็คิดว่าขอให้ลูกได้โตก่อน ก็ทนมาประมาณสิบปี หลังจากแต่งงานได้ยี่สิบปีเราก็บอกเลยว่า ที่มาวันนี้ป้อมอยากจะขอชีวิตของป้อมคืน ซึ่งตอนนั้นทุกคนอึ้ง จากนั้นก็แยกกันอยู่หนึ่งปี เขาก็ยังบอกว่าตัวเองตอนนี้ดีแล้วไม่ต้องมีอะไรปรับปรุง ซึ่งตอนนั้นเราก็โอเคอย่าเลย ในความเป็นผู้หญิงคนหนึ่งธรรมดาธรรมดาค่ะ อย่างเรื่องนี้เศร้าแต่ไม่ร้องไห้แล้ว มันหมดน้ำตาลองแล้วก็แบบนี้เราไม่มีค่าเลยเหรอ ในที่ทำมาทั้งหมด ยี่สิบ ปี เรื่องที่คิดว่าจะยากคือการคุยกับลูก แต่สุดท้ายลูกกลับบอกว่าก็ไม่เห็นเป็นไรเลยคุณแม่ เราก็อยู่ของเราอย่างนี้มาตลอดเวลา เราคิดว่าลูกเราไม่ไหวแต่พอเขาพูดมาแบบนี้ก็โล่งเลย